ครับสวัสดีครับผมพ่อกันนี้แล้วครับก่อนค่ำที่สามแม่ครับวันนี้ครับวันที่ยี่สิบหกกันยายนหกเจ็ดครับวันนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ้งพี่เด้อครับคลองหมาจูครับนี่นะครับตามที่เห็นนี่นะครับสะพานเชียงขวัญพัฒนาหนึ่งครับนี่นะครับตามที่เห็นนี่นะครับปูนฟังตรงขามกันครับนี่นะครับก็กำลังถ่วมกับบ้านถ่วมหลายครับอันนี้ฟังหนองสารดินครับน้ำก็ถ่วมขึ้นมาเรียบหมดเรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับถ่วมถนนเรียบร้อยแล้วปูนทางยางเข้าไปฟาร์มลุงพ่อแง่อ้างครับน้ำก็ท่วมหมดแล้วครับเข้าไปไม่ได้แล้วครับเพิ่นก็เตรียมเรือไว้หาปลาแล้วครับนี่แหละครับอีกหมู่หนึงเพิ่นก็หาปลาจะพูนครับอยู่เสาไฟฟ้าแรงสูงครับกำลังกลางด่างอยู่ครับกำลังกลางด่างกลางมองอยู่ครับนี่แหละครับเพิ่นกำลังเตรียมเรือหาปลาครับนี่แหละครับตามนี้เห็นเลยครับไทบ้านครับ นี่แหละครับคลองหมาจูครับนี่แหละครับผมเดี๋ยวผมสิพายางขึ้นไปเบิ่งข้างบนสะพานเด้อครับ ว่าจะเป็นจังไหนครับ
สองฝั่งครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่นะครับฝั่งขวานี่หนองสารดินครับฝั่งซ้ายผมบ่ฮู้ว่าน่าจะเป็นฝั่งกุดผือครับฝั่งซ้ายครับนี่นะครับฝั่งขวานี่นะครับน้ำกำลังท่วมขึ้นมาเนี่ยนะครับถนนก็ท่วมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับก็ตามที่เห็นนี่นะครับนี่นะครับวันที่ยี่สิบหกกันยายน